เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมCOMMONBaby CH อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire เอาเลยครับ วันนี้เราจะมาเล่น ปืน MP5 บักกะตายหน่อยนี่กับสูตรบักกะตายนี่นะครับผม มา จะเป็นนั้นถุยจะเป็นไงนั้นไปซุยไปส้มเดี๋ยวบักฮานี่มันอยากถือฟันบอกโอ้ยออกมาทำไม เฮ้ยมันบอกมาว่าเดี๋ยวมาเก็บของเอาบักฮานี่มึงจิมาลาดของบอก ไปก็ว่าเล่หัวหลุด มึงก็ถือบักฮานั่นก็เอาบ่ สงสัยอยากถือปืนว่ะเอา ยังไงฮะพันยาติมึง มันพันวาถุยพันว่าพะนะพันยาอยู่ข้างในมึงจังไดแม่ผู้ใต้ต่างๆซื้อหาขวดเดี๋ยว มันเหลือ3ตัวแล้วจังหวะนี้ครับผมเอาระเบิดไปแดกบ้างล่ะโอ้ยมันอยู่ขวามันอยู่ขวาเอามันอยู่ข้างในบ้านอยู่ในบ้าน2ตัวเอาบักฮานั่นมึงจะออกได้อุ้ยเรียบร้อยหัวหลุดกับบานโยกอุ้ยมึงจะจือครับผมตายไป โอ้ยสวยงามจัดไป2ว่าท่านตัวที่3อยู่ไสวะ เดี๋ยวโดดออกไป อยู่ไสล่ะโอ้ยโอ้ยราคานี่ใจเย็นเพื่อนเอาอันไหนล่ะหมอมาแม่มาแม่บ่ได้ย่านเด้ล่ะขึ้นไปเฮ็ดหยังหลังคานะมึงปีนขึ้นไปหยังเรียบร้อย หัวหลุดอย่าเจอบัดนี้ หาวหลาย อีหวังเป็นสไปเดอร์แมนบ่เหรอ <laughs> ไปขึ้นราคาหาสมัยเอาเลยครับ 1-0 พูนสวัสดิ์ไว้ท่านผู้ชมนะ เอาละ แล้วเราก็ได้เงินแล้วเด้บัดนี้พอได้เงินแล้วเราก็สิซื้อปืนซะตัว เอาละครับมาแล้ว ปืน MP5 หมดไปประมาณ 3,400 เพชร เกือบแม่นบ่ได้เติมไป 1,000 หาขัวเริ่มแรกเติมไป500ละเติมไปรอบ2จังได้อยากชมคลิปไหมล่ะเดี๋ยวเอาให้ชมครับผมจังหวะนี้เด้อจัดเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันบักฮาเนี่ยมันอยากถือลูกปืนนะผมจังหวะนี้มันยังไงมาดิโอ้ยขวาก็มาขวาก็มาเอาจักแดะเอาไปแล้วโอ้เจ็บเจ็บเจ็บอยู่โอ้ปืนพกก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวพันยาก่อนเลยผมยังไงฮะเพื่อนวิ่งออกไปว่ามันถือปาดขวาแล้วว่ามึงแลนออกไปแต่มึงก็ถือปาดตัว ใจเย็นฮะใจเย็นฮะเอาระเบิดไปแดกก่อน ยังไงเราอุ้ย3ตัวว่ะมันมี3ตัวอยู่ข้างในว่ะท่านผู้ชมยังไงล่ะหมอ เดี๋ยว รออันนี้มันหายก่อนเอาหายไปแล้วผมจังหวะนี้ยังไงมึงอยู่ในหันจากตัวมึงออกมาทำไมอุ้ยแตกหนึ่งแตกสองแตกสามเอาบักอันนี้อย่าจือครับหัวหลุดครับผม โอ้โห มึงอยู่น้ำกัน4ตัวเลยติวะ ปื๊ดสูเอื้อดบังอยู่ปะนั่นติเดี๋ยวไปอยู่บังเดียวกัน เงือดไหลแต่ว่าเมื่อกี้เราก็ปาดมั่วเลยนะแบบปาดจ้วจ้วจ้วหัวหลุดไปเลยฮะขัวมึง เอาละ มา ไปลุยกันในเกมที่3เอ้า คือไวใช่ปะ ด้วยอานุภาพแห่งปืนแครอทครับผมใช่แม่นสูคิดได้เนาะเอาแครอทมาเฮ็ดเป็นปืนเนาะเดี๋ยวอันนี้มีคนออกมาหรือเปล่าว่าเจ๊กูมันบ่ออกมามันแล่นผ่านไปซื้อหาขวเอาเลยครับมา มันอยู่ไสล่ะ มันออกมาหรือเปล่าอุ้ยมีการตั้งไอซ์วอลว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวไปซอยหมูกันนะไปทางไหนดีวะ เอาไปทางขวาเอ้ามันอยู่ตรงกลางว่ะท่านผู้ชมยังไงจังหวะนี้อุ้ยใจเย็นจังไรละมึงเอาบ่เอาบ่ล่ะมึงอยากถือบ่ MP หานี่ มาเถอะแม่มันว่าโอ้มันตามกูมึงลอยดี บ่ได้ลอยดอกมันจอบเปิด <laughs> หาขวากูแลนมาปุ๊บมันเปิดกูเลยวะใจเย็นเดี๋ยวหาหมองพันยาก่อนเดี๋ยวมันอยู่ไสนอ เอาละมันตายไปแล้วตัวนึงครับผมจำได้โอ้นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้อยู่ฝั่งคุณอันนี้ เอาบ่ละหมอเอาบ่ละเพื่อนยังไงจังหวะนี้มันอยู่ใส่หูพอดีเลยมึงมาอย่างโอ้มันมาซานหมูเอาเรียบร้อยลาดหมูตายจ่อยหาหัวเอาหัวหัวหัวเอาแตกสองครับผม ขออนุญาตซ้ำก่อนเลยจังหวะนี้มันเหลือตัวเดียววาซานเอามันทำแม่เพื่อนขามันอุ้ยบักฮานี่หลังเสาอุ้ยมึงมาอยู่แต่ย่ำไหนวะอุ้ยตายซะโอ้เรียบร้อย มันเปิดโคโนอัดกูเลยวะ มันปาดไม่เข้าเพราะว่ามันติดโคโน่เมื่อกี้นะโอ้ได้นิดเดียวนึง อ้าวเลยบริคิวสุดท้ายจ่อยห้าหัวเอ้า 3-0 พุ่นสวัสดิ์แล้วตัวนี้โอ้มันก็อยากโหดโพด ปาดทีเดียวตายแล้วบ่ มันบ่ธรรมดาตัวนี่ปืนหน้านี่ มันลวกเกินนะ <laughs> เอาละครับ เกมที่4เราก็จะเล่น sniper มาด้วยแล้วกันเพิ่มความเกรียนเข้าไปครับผมจังหวะนี้ตังหมดบ่มีเงินหอดสอมเกาะหาขวเอ้ยเอาละไปลุยกันต่อครับผมจังหวะนี้ฮะจ้าจ้าอู้มันแล่นไปก่อนวะถ้ามันแล่นซ้ายนิดนึงนี่บอกเลยว่าใส่ไหลครับผมจังหวะนี้โมถือเปิดแล้วแหวนอยู่ทางพุ่นเอาไปทำไมยังไงฮะจังหวะเอามือเอาเดวี ยิ่งว่าถือห้าขวใจเย็นครับผมจังหวะนี้จังหวะนั้นเอาแล้วมึงมาอย่างเราอุ้ยลอย ลอยกลัว มึงอย่าจื้อจังไดล่ะเอาบ่ อุ้ยเดี๋ยวหลังเข่าบ่ อยู่ไสหลังโอ้นั่นนี่หลังไอ้บ่มึงหลังไอ้บ่เอาออกมานี่ ออกมาแม่หมอยังไงฮะจังหวะนี้ ออกมาบ่ล่ะอ๋อเว้ยเว้ย มันแล่นเร็วโพดยิงบ่ทันหาขวเอายังไงจังหวะนี้เปิดออกมา เพื่อน ไหวบ่ล่ะ ยังไงฮะมันปักไอ้วอมึงออกมาแม่มึงออกมาแม่อุ้ยบักฮาขัวมันเล่นว่ะมันเล่นลิ้นว่ะมันเล่นลิ้นว่ะจังไดล่ะเอาบ่มึงเอาบ่อุ้ยเต็ม140กว่าอุ้ย เกือบตายมึงอย่าจือหมู่กูกับว่าเขาคือเขาหาขวามึงเอ้ยบ่ได้ยินเสียงสไนบ่เอาเรียบร้อยดาวนึงจังหวะนี้ขวาอุ้ยจังไดล่ะหือจังไดล่ะมึงออกมาแม่มึงออกมาจังอุ้ยเรียบร้อยเต็มๆครับใส่ไหลเลยอัดเข้าไปเต็มตัวหัวดึงบ่ขึ้นห้าหัวดากมึง <laughs> ยังไงจังหวะนี้ตัวสุดท้ายครับผมเพื่อนเอา3-1มันอยู่ใส่ละจอเอามันแต่แม่มึงจงมันไว้หยังมึงจงมันไว้เฮ็ดหยังอุ้ยเดี๋ยวกระสุนเบิดกระสุนเบิดเอามันบอกมาเอายังไงจังหวะนี้อยู่ไหนมึงออกแม่อุ้ เพื่อนเอาไปรับประทานครับผมโอ้โห บ่ได้ยิงจ้อยห้าขว เมื่อกี้มันก็ไม่ออกมานะมันเล่นลิ้นแบบว่าจุกแจ๊กจุกแจ๊ก หลบอยู่ครับผมเอาละครับ เกมนี้ จัดไป 4-0 เลยโอ้เป็นไงล่ะสุดเบิ่งรถอันนี้นี่เป็นดาราฮักบ่ล่ะ แป้งพออยากตาย <laughs> ขวด ตอนนี้80กว่าดาวแล้วนี่81หรือเปล่า81ดาวแล้วมันบ่เป็นธรรมดาเด้นี่ จัดไป9ตัวผม damage 2830เอ้า พอได้อยู่ดอกเกมนี้ก็ คลิปนี้ก็มาไวๆนะมาไวไปไวเคลมไวซ่อมไวครับผม เอาละครับ คลิปนี้ก็พอได้นัวสักหน่อยอยู่พอมันบ่ว่างนะผมอ่ะ พอช่องบ่ว่างเนาะ เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยและกันนะครับนี่ ช่วงนี้ก็ปิดเทอมเนาะก็ดูแลสุขภาพมันด้วยมันยังฮ้อนอยู่เดี๋ยวมันจะเป็น heat stroke เยอะเดี๋ยวไปหาตากแดดมั่วเด้อเอาละครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากก็คงต้องเช่นเดิมนะครับเช่นเคย ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย